สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็มาพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของ กลางเดือนที่จะถึงนี้ก็คือช่วงนี้ก็เป็นกลางเดือนนั่นแหละนะครับ ก็คือวันนี้จะมาพยากรณ์เกี่ยวกับ เอ่อ ชาวราศีอะไรบ้างนะครับ มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์มากที่สุดนั่นเองนะครับ มีโอกาสนะครับ เป็นกลุ่มไหนนั่นเองนะครับ ก็คือมีทั้งหมด สิบสอง ราศีนะครับ ก็คือมี เมษพฤษภเมถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม และราศีมีนนั่นเองนะครับ ก็คนไหนเห็นแล้วก็ช่วยพิมพ์สักนิดนึงว่าคุณเกิดราศีอะไรนะครับ นะฮะ แล้วถ้าเกิดคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดเนี่ย นะครับ ช่วยพิมพ์ราศีมาข้อความแรกนะครับ แล้วข้อความที่สองก็พิมพ์คำว่าขอบคุณนะครับ นะฮะ แล้วก็มาทักที่ inbox ผมได้นะครับ แล้วผมก็จะให้เลขเด็ดเลขเด่นไปนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็คือต้องคนละสองอ่า คอมเมนต์นะครับ แล้วคุณก็มารับเลขเด็ดจากผมใน inbox นะครับ คือทางคุณต้องเป็นคนทักผมเข้ามานะครับ เพราะผมบางครั้งเนี่ยไม่มีเวลาเข้าไปดูให้นะครับ คุณต้องทักเข้ามาหาผมที่ inbox ในเพจนะครับ นะฮะผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามกลุ่มในหนึ่งกลุ่มจะมี สี่ราศีนะครับก็จะแบ่งเป็นกลุ่มที่มีโอกาสถูกน้อย นะครับ หรือโอกาสรวยน้อยนะครับแล้วก็รวยระดับกลางมีโอกาสระดับกลางแล้วก็มีโอกาสรวยมากหรือมีโอกาสได้ โชคลาภมากสุดอันนี้เป็นการ พยากรณ์เกี่ยวกับดูดวงนะครับไม่ได้ เน้นไปบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับแล้วอาจจะชี้แนะในการเสริมดวงบ้างนะครับก็ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามในไลฟ์สดครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ คนไหนพิมพ์ว่า ราศีอะไรแล้วแล้วก็พิมพ์อีกข้อความหนึ่งว่าขอบคุณคุณก็มาทักที่ inbox ผมได้นะครับในเพจดูดวงนะครับแล้วก็ คนไหนถ้าเป็นกำลังใจให้ผมได้ช่วยกดแชร์ ไปตามกลุ่มดูดวงได้ยิ่งดีนะครับก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จะเน้นหนักไปเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสกลุ่มไหนชาวราศีไหนมีเกณฑ์จะ มีโชคลาภมากสุดนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็น วัน หยุดของหลายท่านนะครับแต่บางท่านก็อาจจะทำงานอยู่ก็คือเป็นวันเสาร์นะครับที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือช่วงกลางเดือน มกรา นะครับก็ เพิ่งเลยปีใหม่ไม่นานแป๊บเดียวก็กลางเดือนกันอีกแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่าน เอ่อสู้ๆนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะครับ เดี๋ยวต้องเข้ามาทักที่ inbox ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้เลขเด็ดไปนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเลขที่เป็นแนวทางเผื่อเป็นการลดรายจ่ายของตัวท่านบางคนเนี่ยโอ้โหเลขเยอะแล้ว ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าจะเอาชุดไหนดี อะไรดีก็มาแบ่งปันกันเขาเรียกว่าแบ่งปันเพื่อในการ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางแต่ไม่ได้เป็นการสนับสนุนนะครับในการ ที่จะ เสี่ยงโชคแล้วก็ เเป็นขึ้นอยู่การพิจารณาของแต่ละบุคคลกันไปนะครับเราเป็นแค่แนวทางให้เฉยๆนะครับแต่ไม่ได้เป็นการ สนับสนุนในการ เล่นอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเพื่อเป็นแนวทางให้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนนะครับ ว่าจะมีชาวราศีอะไรบ้างในกลุ่มแรกเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นกลุ่มที่มีโอกาส มีโชคลาภน้อยสุดนะครับหรือรวยน้อยหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยจะมีโอกาส อยู่พอ สมควรนะครับแต่ว่า คุณจะต้อง ช่วงนี้คุณต้องอาจจะต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางอันนี้เป็นความเชื่อนะครับอาจจะต้องถวายของดีๆให้กับเจ้าที่เจ้าทางหน่อยหรือคนไหนเนี่ยเป็นคนที่ ที่บ้านของคุณเนี่ยมีเรื่องของกุมารทองหรือเทพไอ้ไข่เนี่ยคุณลองขอ ขอเขาดูนะครับเผื่อคุณจะมีโชคลาภเข้ามาอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ แล้วเจ้าที่เจ้าทางก็จะให้โชคลาภกับคุณด้วยลองเอาบ้านเลขที่ของคุณและจะมีโชคในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่ากลุ่มนี้จะเป็นโอกาส โชคลาภน้อยหน่อยนะครับอยู่ในกลุ่มที่มีโอกาสถูกน้อยนะครับกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีชาว ราศีทั้งหมดสี่ราศีที่จะกล่าวไปนี้นะครับก็คือมีราศีกัน ราศีเมถุน ราศีตุลและราศี อีกราศีหนึ่งนะครับ ก็คือราศี กัน กุมนั่นเองนะครับราศีกุมนั่นเองนะครับกันเมถุนตุลและก็กุมนะครับราศีกุมนะฮะเพราะเมื่อกี้นี้ผมจดโน้ตไปรู้สึกว่าต้องขอโทษนะฮะบางทีเขียนก้ำกึ่งกันก็เลยอาจจะพูดพลาดไปบ้างนะครับ กุมนะครับราศีกุมนะครับมีราศีกุมราศีกันราศีเมถุนและราศีตุลนะครับแต่ในกลุ่มนี้มีโอกาสมากที่สุดเลยนะครับก็คือราศี ตุลนั่นเองนะครับราศีตุลจะมีภาษีมากที่สุดนะครับจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในเนี้ยทั้งหมดในเนี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีเสริมดวงอย่างที่บอกไปให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ นะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับแล้วจะดีนะครับ มีราศี กุมนะครับราศีกันราศีเมถุนและราศีตุลนะครับแต่ราศีตุลจะโดดเด่นที่สุดนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วอีกเรื่องนึงจะพยากรณ์เกี่ยวกับดวงให้อีกนิดนึงต้องระวัง บริวารอาจจะทำความเดือดร้อนให้คุณมาบ้างต้องระวัดระวังไว้นิดนึงนะครับช่วงนี้ถ้าลูกหลานคุณมีเรื่องที่ทำให้คุณปวดหัวคุณก็ต้องรับฟังเขาก่อนอย่าเพิ่งไป ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะก็คือเขาอาจจะเอาเรื่องความกังวลใจให้เราปวดหัวนิดนึงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราเป็นลูกหลานกันเราก็ฟังเขาก่อนเพราะคนเราทุกคนจะมีเหตุผลเป็นของตัวเองเราก็ลองฟัง ถามไถ่เขาฟังเขาก่อนแล้วค่อยพูดออกไปด้วยเหตุและผลซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เป็นการเสริมดวงนิดๆหน่อยๆนะครับแต่อย่างที่บอกไปให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วคนไหนมีเทพกุมารหรือ หรือนะครับ ไอ้ไข่อะไรอย่างเงี้ยหรือเทพนาจาก็ลอง ขอท่านนะครับแล้วก็มีขนมผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับของหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับถวายและคุณอาจจะมีโชคเข้ามาก็ได้นะครับคุณอาจจะลองเอาเจ้าที่อยู่อาศัยคุณเนี่ยมีเกณฑ์นะครับแต่ราศีตุลจะโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับผมขอผ่านไปนะครับขอผ่านไปนะครับกลุ่มแรกนะครับ นะฮะเข้าสู่กลุ่มที่สองแล้วนะครับเข้ากลุ่มที่สองแล้วนะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็น โชคลาภระดับกลางๆอยู่ราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะมีราศี พฤษภนะครับราศีมังกรราศีธนูและราศีเมษนะครับราศีพฤษภราศีมังกรราศีธนูและราศีเมษนะครับกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุด จะมีภาษีมากที่สุดในกลุ่มระดับกลางๆก็คือราศีเมษนั่นเองนะครับแล้วจะมาพยากรณ์ว่าจะมีโชคกับ ที่ทำงานของคุณนะครับเจ้านายคุณถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วคุณลองเอาอายุเขาหรือคนที่เรานับถือนะเอาอายุของเขาหรือวันที่เกิดของเขาก็ได้นะครับลองคุยเล่นนะเขาดูเผื่อเขาอาจจะแต่ต้องเป็นคนที่เขาชอบทางนี้ด้วยนะครับคุณถึงจะมีนะครับหรือต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานของ ท่านเองนะครับลองดูนะครับตรงนี้แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์ ดวงไปด้วยนิดๆหน่อยๆในกลุ่มนี้คือ ขอให้คุณขยันและพยายามโชว์ศักยภาพของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองงานที่คุณวางเป้าหมายไว้จะประสบความสำเร็จไปในเวดีนะครับไปด้วยอย่างดีนะครับแต่คุณต้องมั่นใจแล้วก็มุ่งมั่นโดยเอาความสามารถของตัวเองนะครับเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จนะครับก็กลุ่มนี้ อย่างที่บอกไปก็คือราศี เมษนะครับจะโดดเด่นที่สุดนะครับ ก็ผมผ่านกลุ่มที่สองไปนะครับต้องวิธีเสริมดวงต้องพยายามไป วัดที่มี บริจาคเกี่ยวกับเรื่องของวัว ควายสัตว์ใหญ่นะครับก็จะเป็นการดีนะครับและช่วงเวลานี้หยุดทานสัตว์ใหญ่ในช่วงของกลางเดือนนี้ได้ยิ่งดีในกลุ่มนี้นะครับจะเป็นการเสริมดวงของคุณเป็นอย่างดีนะครับ ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยก็จะดีแล้วก็ขอให้ตั้งใจงานคุณจะออกมา work นะครับในกลุ่มนี้แต่กลุ่มนี้ราศีเมษจะโดดเด่นที่สุดอยู่ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยจะมีโอกาส มีโชคลาภมากที่สุดนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือโชคลาภนะครับแต่ว่าอาจจะมีการพยากรณ์เกี่ยวกับดวงนิดนึงพูดง่ายว่าช่วงนี้ อาจจะมีเกณฑ์มีโชคมากสุดแต่ว่าวิถีของดวงไม่ค่อยจะสู้ดีมีเรื่องกุ้มใจอยู่นั่นเองนะครับกลุ่มนี้ก็คือมีราศีสิงห์พิจิกมีนและราศีกรกฎนะครับราศีสิงห์พิจิกมีนและกรกฎนะครับ แต่โดดเด่นที่สุดนะครับก็คือราศีมีนนะครับราศีมีนจะโดดเด่นที่สุดนะครับอยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วกลุ่มนี้ ต้องถ้าเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภก่อนนะฮะขอให้คุณ นะครับขอให้คุณไปทำบุญช่วงวันหยุดเนี่ยนะครับไป วัดที่เรียกว่าต้องการ ความช่วยเหลือคือเขากำลัง ต้องการรับบริจาคการช่วยเหลือนะครับวัดเราต้องลองไปหาวัดที่เขาต้องการปัจจัยนะครับรู้สึกว่าวัดที่เนี่ยต้องการ ปฏิสันถานหรือว่าต้องการการซ่อมบำรุงวัดนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรของที่วัดนะครับขอให้เราเข้าไปช่วยเหลือนะครับเป็นวัดเล็กๆแต่อยู่ต่างถิ่นหรืออยู่ไกลถิ่นเราหรือวัดที่ยังไม่เจริญนะครับเราก็เข้าไปช่วยเหลือหรือวัดที่นี่ เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วยเหลือ คนที่เขาลำบากอีกทีหนึ่งก็คือเป็นวัดเหมือน บางวัดที่เขาช่วยเหลือคนนะครับหรือเป็นวัดที่เกี่ยวกับเรื่องของวัดป่าก็ได้นะครับหรือวัดที่เขาฝึกกรรมฐานก็ได้เราเข้าไปช่วยเหลือ นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีโชคเข้ามาด้วยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับในกลุ่มนี้อย่างที่บอกไปนะครับ กลุ่มนี้ ราศีมีนเนี่ยจะโดดเด่นที่สุดนะครับแล้วที่สำคัญถ้าพูดถึงเกี่ยวกับดวงนะครับไม่ พูดนอกเหนือจากโชคลาภนะครับตอนนี้คุณต้อง อย่า ซีเรียสเกินไปนะครับขอให้คุณปล่อยวางบ้างและจะดีนะครับและที่สำคัญที่สุดคุณอย่าโลเลเพราะตอนนี้คุณกำลังจะมีการอยากจะเปลี่ยนงานหรือกำลังโดนกดดันที่คุณโดนในที่ทำงานกดดันคุณว่า ถ้าคุณทำไม่ดีคุณมีสิทธิ์จะออกจากที่ทำงานขอให้คุณปล่อยวางไว้ก่อนนะครับแล้วขอให้คุณตั้งสติกับตัวเองเข้าไว้นะครับแล้วก็ ไปทำบุญอย่างที่ผมบอกนะครับไปหาวัดที่เขาฝึกกรรมฐานก็ได้นะครับหรือไปวัดที่เขาให้ เราไป ใส่ชุดขาวห่มขาวได้ยิ่งดีนะครับถ้าเกิดเรามีเวลาก็ไป เขาเรียกว่าไปอยู่สักสามวันนะครับใส่ชุดขาวห่มขาวได้ก็จะดีนะครับเดี๋ยวดวงคุณจะเปิดในทางที่ดีขึ้นแต่ดวงกลุ่มนี้จะมีโชคอยู่นะครับอยู่ราวๆ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตรงนี้เป็นเรื่องของดวงนะครับต้องต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ก็ผมนะครับก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มแล้วนะครับแล้วก็ครบทุกอ่า ราศีแล้วนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังได้แต่ถ้าคนไหนต้องการอยากจะได้เลขเด็ดก็พิมพ์เข้ามาว่าคุณเกิดราศีอะไร นะครับแล้วเข้าแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งข้อความนะครับคือแยกกันนะครับแล้วคุณก็มาทักที่ inbox ผมได้หรือไม่ก็ กดแชร์ถ้าคุณกดแชร์คุณก็มารับเลขเด็ดจากผมได้เช่นกันนะครับ ถ้ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตการณ์ที่ไม่ดีนะครับแล้วขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันมากๆนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับขอให้ทุกท่าน จงโชคดีนะครับไว้โอกาสหน้าผมมีเวลาจะมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ ผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ